2 เดือนกว่ากับบททดสอบความเป็นนายกรัฐมนตรีของชายที่ชื่ออนุทิน ชาญวีรกูล คุณคิดว่าผ่านไหม 1. ความชัดเจนเรื่องที่ตนเองเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับคดีฮั้วเลือกสวและผลประโยชน์ทับซ้อนคดีที่ดินเขากระโดง 2. การจัดการและแก้ปัญหาหลุมยักษ์ถนนสามเสนที่วันนี้ยังไม่เปิดใช้ 3. การเซ็นให้โป๊กเกอร์กลับเป็นการพนัน 4. การปราบปรามสแกมเมอร์ที่มีรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีและสสในรัฐบาลเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องและรู้จัก รวมถึงการจัดการขั้นเด็ดขาดกับทุนเทาจีนเทาตำรวจเทาและกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์อาทินายเบนสมิธยิมเลียก 5. การแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาทั้งการลงนามในสันติภาพที่มีมาเลเซียและสหรัฐเป็นคนกลางและการตัดสินใจแก้ปัญหาคนกัมพูชาลุกล้ำเขตแดนไทย และการเหยียบทุ่นระเบิดของทหารไทย 6. การแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ไตรมาส 3 ประเทศไทยรั้งท้ายของอาเซียนเติบโตเพียง 1.2% และการเจรจาต่อรองกำแพงภาษีทรัมป์ 19% รวมถึงนโยบายคนละครึ่ง 7. การจัดการและแก้ปัญหาตำรวจรับส่วยซื้อขายตำแหน่งเช่นกรณีกลตลชี้มูลความผิดอดีตผบ.ตร.กับพวกรวม 200 กว่าคน ข่าวการซื้อขายตำแหน่งตำรวจที่มีตัวเลข 7-8 หลัก 8. การฟื้นฟูเยียวยาและแก้ปัญหาวิกฤตน้ำท่วมภาคกลางและกรุงเทพมหานครที่ปัจจุบันพระนครศรีอยุธยายังท่วมต่อเนื่องมากว่า 5 เดือนแล้ว 9. การแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากับวิกฤตมหาอุทกภัยหาดใหญ่ที่นายกรัฐมนตรีออกมายอมรับบกพร่องผิดพลาดและขอโทษประชาชน 10. การที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ 33 ที่มีปัญหาทั้งเรื่องเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาสนามไม่พร้อมลำโพงไม่ดังที่นั่งไม่พร้อม ไฟสนามยืมเพื่อนออร์แกไนซ์ถอนตัวโฆษณาซีเกม 888 งบซ่อมแซมสระว่ายน้ำกว่า 300 ล้านบาท 11. การทำ MOU แรร์เอิร์ธระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา 12. การอนุมัติเห็นชอบงบจัดแข่งโมโต GP ที่บุรีรัมย์ 5 ปีวงเงิน 4,000 ล้านบาท 13. การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการกว่า 300 ตำแหน่งภายใน 2 เดือนโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดและอธิบดีในกระทรวงมหาดไทยแบบยกแผง เพื่อวางคนจัดคนในการเลือกตั้งและกระชับอำนาจ 14. ความจริงใจต่อพรรคประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งหมดนี้คุณคิดว่าชายที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูลในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรื่องไหนผ่านบ้างเรื่องไหนไม่ผ่านบ้างหรือผ่านทั้งหมดหรือไม่ผ่านสักเรื่องเลย